ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับแอดมินเหมือนเช่นเคยมาดูข่าวสารใน EP นี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในค่ำคืนนี้นะครับเวลาตี 2วันที่1นะครับ1ตุลาคมนะครับวันพุธที่1ตุลาคมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนโมนาโกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเป็นรอบ league phase นะครับที่แมนซิตี้จะต้องเก็บคะแนนเพื่อไต่ขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆในการที่จะลุ้นเข้ารอบอัตโนมัตินะครับมาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูคาดว่าจะใช้ทางด้านจาร์จิดอนนารุม่านะครับ เซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับคาดว่าจะใช้ลูเบนดิอาร์แล้วก็จอห์นสโตนยืนคู่กันนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนะครับจะใช้ทางด้านนิโกโอไลลี่แบ็กขวาจะใช้ทางด้านนูเนสนะครับ กองกลางนะครับ3คนนะครับคาดว่าจะใช้ทางด้านโรดี้ไลเดอร์แล้วก็โฟเดนนะครับ ส่วนปีก2ข้างนะครับก็อาจจะเป็นเบร์นาร์โดซิลวาแล้วก็เจเรมี่โดกูส่วนหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้ายักษ์ของเราเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับกองหน้าเหลือเพียงคนเดียวนะครับก็คือทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเพราะว่าโอมามูสนะครับเป๊ปเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะให้ลงสนามนะครับอ่ะเอาละครับมาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกแบร์โดรับอนาคตตัดสินใจแล้วอยู่หรืออำลาเรือแต่ยังไม่ถึงเวลาพูด แบร์โดซิวากัปตันทีมของแมนซิตี้ออกมาเปิดใจระหว่างเยือนโมนาโกพร้อมเผยถึงอนาคตตัวเองยืนยันว่าได้ตัดสินใจเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตในเส้นทางการค้าแข้งแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผยในตอนนี้เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไรต่อไปแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ผมจะต้องพูดถึงมันตอนนี้ผมขอโฟกัสกับการทำงานทำหน้าที่ของผมเพื่อให้ฤดูกาลนี้ออกมาดีที่สุดผมจะพยายามโชว์ฟอร์มและพาทีมแมนซิตี้กลับไปอยู่ในระดับที่สโมสรควรอยู่ นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านเบร์นาร์โดซิลวานะครับบอกว่าได้ตัดสินใจไว้แล้วนะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยหลังหมดสัญญาเนี่ยจะเอายังไงต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่เวลาที่จะเปิดเผยนะครับว่าเขาจะอยู่หรือจะไปนะครับก็คือท้ายๆฤดูกาลเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเองนะครับว่าแบร์นาร์โดซิลวาเขาจะยังไงต่อตอนนี้ก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่ได้ติดต่อสอบถามกับเอเย่นต์ส่วนตัวของทางด้านแบร์นาร์โดซิลวาแล้วนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยจะอยู่หรือไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอจบฤดูกาลก่อนนะครับคำพูดดังกล่าวนะครับอาจจะทำให้แฟนเรือใบสีฟ้าหลายๆคนนะครับรู้สึกกังวลรู้สึกว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่แบร์นาร์โดจะกล่าวอำลาเรือใบสีฟ้าหรือไม่นะครับอย่าเพิ่งคิดไปเองตอนนี้เขาได้กล่าวอย่างนี้ก็จริงแต่ท้ายสุดท้ายแล้วเนี่ยแบร์นาร์โดเอายังไงเราก็ยังไม่ทราบนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปเผยคูซ่าไอนูลี่แชกี้มามูดจ่อ comeback ช่วยทีมหลังเกมกับผึ้งข่าวดีสำหรับเรือใบสีฟ้าของพวกเรานะครับเนื่องจากว่าเป๊ปกัวดิโอล่านะครับได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนักเตะของทีม4คนนะครับที่อาจจะได้กลับมาหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ดไม่ว่าจะเป็น อับดูลคอดี คุซานอฟนะครับ รายานแชกี้ รายานไอนูรีรวมถึงโอมาร์ มามูดในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เขาได้กล่าวถึงนักเตะ 4 คนนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยอยากจะบอกว่าหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเราจะได้ผู้เล่นหลายคนกลับมานะ อย่างเช่นรายานแชกี้ ไอนูรี่ คูซานอฟ แล้วก็มามูดเนี่ยก็คาดว่าน่าจะกลับมาด้วยเช่นกัน นักเตะหลายๆ คนเนี่ยจะกลับมาเพื่อช่วยทีมในการรับมือกับการเล่นทุกๆ 3 วัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับพวกเรา นี่นะครับเป็นคำกล่าวของเป๊ป กัวเดียโอลานะครับที่ได้กล่าวถึงนักเตะ 4 คนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเอาละครับสำหรับข่าวทั้งหมดแอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ